และนี่ก็คือ ตัวอย่างของนักแสดงที่ดีนะครับ เล่นจริงทุกอย่างอินเข้าถึงบทบาท
วันนี้เราก็มาถ่าย MV นะคะของ
เป็นอะไรอะคะ
เสียงเป็นชาลอตค่ะ
เฮ้ยเราคุยกันแบบชาลอต
เอ้ยไม่รู้เรื่องเลยเมื่อกี้มันก็ถ่าย MV ไปเนาะ
เป็นเพลงที่ร้องคู่กันไปแต่ว่าผมเนี่ยเป็นคนแรป ใช่ สนุกดีครับ จริงๆเป็นเพลงแรกเลยในชีวิตเลยว่าได้เพลงแรกที่ร้องแรปของผม
เฮ้ยเราสามารถโชว์สักแบบนิดนึงได้ไหม
ไม่ได้โชว์ เหมือนกัน
เฮ้ยเพราะว่าต้องไปติดตาม
ต้องไปติดตาม
ครับ ขอดูสารวัตรเอ็กโปได้ไหมครับ
ไม่มี
เป็นไง วันนี้ครับ มาถ่ายนะ เป็นไงครับ
วีดีภาพสวยเลยก็เรียกได้ว่าซีซั่นแรกดียังไง อันนี้ดีกว่า
เฮ้ย เฮ้ยเพื่อน
อันนี้เพลงที่3ครับ ก็เดี๋ยว จะมีประมาณ
โอ้โห
มีเท่านี้ครับ
อ้าว นับตั้งนานเลย
พอไหมพอไหม
เฮ้ยพอ
ไอเพลงที่เปิดมาเช้าใช่ไหม
ดังนะ
ไม่แอบฟังเลย
ดังดังมากเหมือนเปิดเพลงดังมากเลย
เฮ้ยพอจริงพอจริง
ก็ว่า
เอ้า อะไรวะ
ข้าวเสร็จแล้วเนี่ย แล้วก็ได้อ่านหนังสือชิวๆไปแป๊บหนึ่ง
ครับผม
ก็ถึงเวลาที่เราจะไป relax เพราะว่าเราจะไปสปากันครับทุกคน
เป็นช่วงเวลาที่ผมรอคอยในวันนี้นะครับ
ใช่ครับ
ไอเรื่องของกินนะต้องยกให้เขาแต่เรื่องนอนสปาเนี่ยต้องยกให้ผมเลยทีเดียว ครับผมตอนนี้เราก็ถึงห้องสปาแล้วนะครับ ก็ ขอเวลาส่วนตัวแป๊บนึงแล้วกัน
ใช่ ขอตัวไปก่อนนะครับ
ครับผมเดี๋ยวเจอกันตอนเย็นๆนะจ๊ะไปละ
จริงเหรอ
เออพี่เป้าแตก
เออจริงเหรอ
แรกอะก็เต้นนั่นแหละ มันเป็นจังหวะสไลด์เป้ามันก็แตก แต่ว่าก็ได้รับการแก้ไขครับ ก็ผ่านไปได้ด้วยดี ถ้าแตกวันจริงก็ <laughs> รู้แต่มันแบบมันซ้อมไงไม่เป็นไรไง แต่ถ้าแตกแล้วต้องยืนคุยเนี่ย
อยากรู้ว่าถ้าเป็นคุณเมธาวินมาเขาจะเอาผมเป็นสินค้าอะไร
คุณยังไม่ตอบของเขาเลยคุณตอบเขาก่อน
เออ
อะไร
เป็น เป็นทีวีแล้วกัน
ทำไมครับ
ก็ไม่ต้องดู เฮ้ย เราชงเลยเหรอไม่ใช่คือ
อ้าวก็บอกอยากได้ทีวีอ่ะ
เป็นทีวีเพราะว่า คือบางทีเราอาจจะไม่ได้ดูทุกวันแต่ทุกครั้งที่มาดูเรามีความสุข นี่ อยากได้อะไร
ก็เราเอง
อ๋อโทษ
ถาม มา
พี่ไบร์ท
ไปเรื่อยๆ
ครับผม
ถ้าเขาจะเปลี่ยนจากไบร์ทวินเป็นไบร์ทกันได้ไหม
ผมว่าไม่เหมาะ ผมว่าพี่
คุณออฟจุมพลเคยตอบแล้วว่าไม่ได้
ไม่ได้ เพราะว่าผมว่า ผมคู่วินดีแล้วครับ
ต้องคู่วินสิครับเพราะเราคู่กัน
ไม่แต่อันนี้จริงๆว่าผมรู้สึกว่าถ้าไม่ใช่วินเล่นบทนี้ผมก็คง เล่นไม่สบายเท่านี้เหมือนกัน
ทำให้เป็นคนนี้ก็จะไม่
ไม่ได้แล้ว อ๋อเล่น
อยู่
แต่มันคลิกกันแล้ว
ใช่
มันง่ายแล้วอยู่ด้วยกันมันสบายใจ
ครับพี่ไบร์ททำไมไม่ชอบกินผัก
เอางี้ เคลียร์กันตรงนี้เลย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นผักหรืออะไรก็ตามที่ผมบอกว่าผมไม่ชอบกิน อย่างถ้าบอกผมบอกว่าผมไม่กินผักบุ้ง ผมอาจจะไม่กินผักบุ้งในก๋วยเตี๋ยวแต่ผมอาจจะกินผักบุ้งในผัดผักบุ้ง คือมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าอาหารชิ้นนั้นไม่หมายถึงว่า มันไม่ได้ขึ้นอยู่ มันไม่ขึ้นอยู่กับผักมันขึ้นอยู่ว่าคุณเอาไปทำแล้วอร่อยหรือเปล่าแต่ส่วนใหญ่มันไม่ค่อยอร่อยผมเลยไม่กินแต่ถ้าทำแล้วอร่อยผมก็กินครับ
ตะกี้ที่พูดไปตะกี้ของกราฟิกด้วย
ขึ้นกราฟิก
ทุกคนพร้อมใจกันแต่อยู่ทีมเมียสารวัตรหมดเลยอ่ะรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกยังไงบ้างอันนี้ถามวินใช่ไหมครับ
ผม
ถามทั้งคู่ก็ได้
ครับก็ ด้วยบทด้วยหน้าตาความหล่อเหลาของพี่เขาครับก็ไม่มีเรื่องแปลกใจอะไร
อันนี้ชมจริงๆเนาะ
จริงๆผมว่าถ้าเป็นผมผมก็อยู่ทีมเมียสารวัตร แต่ก็เผื่อใจไว้ให้ทายนิดนึงก็ได้นะครับผม
ไม่ต้องเป็นเมียทายเป็นแม่ทายก็ได้ มีแม่ทายก็ได้เห็นทีมแม่ทายเยอะเหมือนกันทีมแบบเอ็นดูน้องทายแบบน่ารักน้องสดใสอะไรเงี้ย ก็จะไม่ได้ อาจจะไม่ได้เป็นแนวแบบ hardcore ขนาดอยากเป็นเมียทายขนาดนั้น
วินก็ไม่กินผักเหมือนกัน
วินกินผลไม้
ต้องกินทุกอย่าง
กินทุกอย่าง
อยากให้โฟกัสตรงนี้
อ๋อแต่มันไม่กินผักด้วย
ใช่ครับ
ใช่แต่วินก็กินทุกอย่างครับ
ถามถึงพี่วินแล้วพี่ไว้เป็นพี่ไบรท์เป็นห่วงวินเรื่องอะไรบ้างคะ
ระวังตัวไว้ครับ ไม่
ระวังตัวไม่เป็นไร
ระวัง
ใจบ้างกันละกัน
ไม่ผมว่าเฉยๆผมว่าเฉยๆ ไม่ก็ ระวังก็ต้องระวังช่วงนี้ก็ต้องดูแลสุขภาพครับก็เป็น
มาคนเดียวไม่เป็นไร
เนี่ย
พกทายมาบ้างก็พอ
ผมว่า ไม่ ตลกขาลงแหละ5 บาท 10 บาทต้องเล่นไปก่อน
ช่วยนิยามคำว่าเมธวินหน่อยครับ
สั้นๆเหรอครับ best partner ครับ
คนใจเลยถ้ายาวๆล่ะครับ ถ้าสั้นๆไปแล้วขอยาว
ครับ
ๆนึกนานครับ
ไม่ได้เตรียมมาโทษที <laughs> โหจืดเลยอะ
เอาไม่บอกหน่อยเหรออธิบายยาวๆให้หน่อย
ก็
เพราะว่า
ก็กิน ยาวๆก็นิ่งเป็นหลับขยับเป็นครับผม
กิน
กิน <laughs> ประมาณนั้นเจอแต่จริงใช่ อันนี้แหละ
จริงเหรอครับทำไมมีแต่เราพูดเวลาพูดถึงเขาเขาจะพูดเรื่องนี้ตลอดว่า
อ้าวก็ในกองอ่ะพี่ตอนพักอ่ะนอกจากนอนกับกินผมก็ไม่เห็นมันทำอะไรแล้วนะ อ๋อมีแกล้งบ้าง
ระหว่างเรากับวินใครที่แกล้งกว่ากัน
อะไรนะพี่
ไบร์ทกับวินใครที่แกล้งกว่ากัน
วิน
ขี้แกล้งนะจริงๆแล้วว่า
ผมไม่ค่อยแกล้งหรอกผมจริงๆผมเป็นคนไม่แกล้งคนครับผมเป็นคนดีครับ
เขาชอบแกล้งเขาแล้วแกล้งคนอื่นไหม
แกล้งจริงๆอ่ะจริงๆอะผมมาโดนน้อยสุดนะผมว่าวินแกล้ง
ว่า เขากลัวเราเหรอ
เขาจะรักผมก็ได้เขาเลยไม่แกล้งผม เขาจะรักผมก็ได้เขาเลยไม่แกล้งผม
ส่วนตัวเราชอบเพลงไหนที่สุด
ผมเหรอ ชอบเพลง ทุกอย่างเลยกัน
ทุกอย่าง จะทำทุกๆอย่างแค่
เพราะเราจะทำทุกๆอย่างเพื่อคนคนหนึ่ง
รักแหละนะ ไม่แต่พี่ชอบนะพี่ชอบความเพราะเราคู่กันที่มันแบบ เหมือน เขา
จริตเจ้าหญิงดิสนีย์อันนี้ต้องเอาไอวินมาเล่นนะจริงๆไอ้เจ้าหญิงดิสนีย์เนี่ย
อะไรเกี่ยวอะไรกับผม
อยู่ไหน เมื่อกี้พี่ทีมงานบอกขอหน่อยบอกอันนี้ขอวินหน่อย
เอาอีกแล้ว
จริงๆจริงๆถามพี่เขาดิ มาทำให้ผู้ชมดูหน่อย
ดิสนีย์เขาหัวเราะกันยังไงครับ
กันนกกับไม้หัวเราะกันนกกับไม้ มีนกบินตรงนี้
สนุกใหญ่เลยนะสนุกใหญ่เลยนะ อ่ะครบหรือยัง
หัวเราะเล่นใหญ่แบบละครเวทีแถวสุดท้ายมองเห็น
อ่ะคุณ
โอเค ใหญ่ไหม
ใหญ่ครับ
3 2 action ได้ไหมอ้าว ได้แล้วเสียงปรบมือ
เนี่ยไหนๆก็แบบมีทีมเมียสารวัตรแล้วเนี้ยถ้าสมมติว่ามีด้อมแฟนคลับเนี่ยอยากให้ชื่อด้อมว่าอะไร
ด้อมแฟนคลับ
คิดไว้ยัง
ของวินมีแล้วแต่ของผมตั้งใจว่า จะไม่คิดชื่อ
เพราะอะไรครับผมเป็นพิธีกรให้เลย
ด้วยคือเรารู้สึกว่าเราเคยแบบ เราเคยเห็นหลายๆหลายๆหลายๆบ้านหลายๆอะไรเงี้ยแบบ เขาก็น่ารักกันเราเห็นชื่อบ้านเราเข้าไปดูแต่แบบ เฮ้ยแล้วถ้าเราอยากติดตามเขาต่อต้องติดตามตรงไหนเราหาไม่เจอชื่อบ้านเขาเป็นแบบอย่างน้องเฟิร์สอะไรเงี้ยกองทัพของเฟิร์ส แล้วเราถ้าอยากติดตามน้องเฟิร์สต่อต้องไปตรงไหนดีเราเลยแก้ปัญหาด้วยงั้นแฮชแท็กผมเอาเป็นชื่อ IG ผมแล้วกัน เผื่อใครเห็นในแท็กปุ๊บเฮ้ยคนนี้น่าสนใจจะได้เอาชื่อไป search IG ต่อและเจอเลยไม่ต้องมานั่งขุด
ไม่ต้องมีชื่อด้อมแบบว่าส่วนตัวไป
ครับผม
แล้วของวินล่ะตั้งไว้แล้วว่าอะไร
ของผมชื่อ Snowball Power
มาจากไหนต้อง
มาจากด้วยความที่หน้าผมเหมือนกระต่ายแค่นั้น
เคยเห็นในตัวการ์ตูนในชื่อเรื่องอะไรนะไลเพชรอะไรไลใช่ปะ
Life of Pet
Life of Pet อะไรที่มันจะมีตัว ที่มันเป็นหมาจิ้งจอกกับกระต่ายตัวเล็กๆไอ้กระต่ายที่มันชอบวินวีนที่มัน
พี่ไป search ดู
น่ารักน่ารักน่ารักเดี๋ยวขึ้นรูปไว้ตรงนี้
อันนี้คือแสดงว่าเห็นด้วยใช่ป่ะว่า
เห็นด้วย
แล้วต้องเป็นแบบนี้เลย
เหมือนชอบเหมือนกันคือแฟนคลับเขาจะบอกเยอะอยู่แล้วแหละว่าเขาเหมือนกระต่ายอะไรเงี้ยเห็นมีซื้อของมาก็มีซื้อแบบ
ตุ๊กตากระต่าย
ซื้อตุ๊กตากระต่ายซื้อแครอท
ให้ผม
ส่วนใหญ่ก็เห็นด้วยฟันมาดูฟันน้องผม
โชว์ เหมือนว่า เหมือนจริง
ผมอยากเล่นหนังแอคชั่นครับ อยากบูอยากบู
ไม่ก็ อาจจะหนังแนวแบบ สืบสวนสอบสวนก็ได้อะไรเงี้ย ก็ รวมกันได้แอคชั่นกับสืบสวน
ยัง
ขอบคุณครับ
แบบว่าทานไอศครีมอร่อยๆแบบนี้กับคนพิเศษ วินจะไปแบ่งให้กับคนพิเศษของวินบ้างไหมนะแบบคนที่ชื่อแบบบอยใบบอยใบใบอะไรอย่างเงี้ย บอยใบบอยใบบอยใบอย่างเงี้ย
ไม่แบ่งครับเพราะว่ามันอร่อยมากผมจะกินคนเดียว
เฮ้ยแบ่งหน่อยตอนจบไลฟ์ไปแบ่งแล้วกันเนาะ
ได้เลยครับ
งั้นเราจบไลฟ์แต่เพียงเท่านี้ค่ะคุณผู้ชม ฉันอยากให้เขาได้กันเอ้ยฉันอยากให้เขาเอาไปให้ ได้กินฉันอยากให้เขาได้กินกันเอ้ยฉันอยากให้เขา ได้ กินไอศกรีมวอลเวเนต้า
ในกองตอนไหนทำโฆษณากัน
ดีครับสนุกครับวันนี้คือปกติไม่ชอบกินแต่พอได้มาถ่ายกับโออิชิคือชอบกินชอบตั้งนานแล้ว
ถ้าหากว่าเป็นแฟนกันมันยากใจน้องก็บอกว่าเป็นแฟนกันขึ้นยากใจลายก็หากมีอยาก เป็นลายคิดออกไปหา
สติหลุดไปนิดนึงแต่ว่าได้ยินไบรท์หันมาพูดกับวินว่าชอบมากชอบมาตั้งนานแล้ว
ที่ชอบเนี่ยหมายถึงชอบโออิชิพลัสซีเหรอครับ โอ้เขาตอบแทนให้ด้วย
ชอบโออิชิพลัสซีหรือว่าชอบโออิชิพลัสวินวะ
ก็โออิชิพัทไบร์ทวินมากกว่า
ไม่รู้ตอนนี้คอแห้งมาก
จะฝากไปถามพี่ไบร์ทซะหน่อยว่าทำไมเวลาพี่ไบร์ทกินข้าวเนี่ยต้องทำมืออย่างเงี้ยจึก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 คือมันช่วยให้อาหารมันอรรถรสอร่อยขึ้นหรือว่ายังไงครับที่ต้องทำมือ
จริงๆอ่ะผมไม่ได้จิ้มผมมาติดเขย่าแบบเขย่ามือเวลา จิ้มของจิ้มน้ำจิ้มอะไรเงี้ยเหมือนเราเคือเหมือนผมชินกับการสลัดให้มันแห้งให้มันหยดอ่ะ แบบมันเป็นไปเองอ่ะติดเขย่ามือคือเขย่าเหมือนสลัดจะสลัดให้มันพอดีอ่ะสลัดน้ำสลัดน้ำจิ้มออกหรืออะไรก็ตามอ่ะแต่มันติดไปเลยอ่ะกลายเป็นแบบ นิสัยส่วนตัวไปเลย
ใช่ไหมใช่ครับเราก็ยกปกติเรายกเขาเรียกอะไร shoulder press ยกเท่าไหร่ปกติ50ลองทำให้ดูได้ไหมอันนี้เบาๆทำให้ดูหน่อยสัก10 ที
โอ้ง่าย
ไป10 ที สองยกสุดยกสุดไม่อย่างนี้เดี๋ยว
ไม่
เจ็บเดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวเจ็บ
ติดเสื้อ
ติดอกด้วยปวดหนาวมาก
เขาได้กลิ่นแมวหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้กิน ยิ้มเลยลูกยิ้มสิ
ลุงไม่ยิ้มเธอยิ้มเองแล้วกัน
ยิ้มมาถ่ายรูปกับลุงไบร์ทหน่อย
จะมีเคมีบางอย่างที่มันสัมผัสได้กันมากขึ้น
ถามน้องๆบ้างดีกว่าแล้วเราแบบเวลาเข้าซีนแบบแรกๆมีเขินกันบ้างไหม
ชอบที่มองหน้าเลย เหมือนเราสองคนแบบว่าพอเขินกันเราจะไม่ได้เป็น feel แบบขำอ่ะเราจะแบบว่าเราจะไม่พูดถึงกันเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย
แต่ของวินจะเป็น feel แบบว่าเก่งมากกว่าเพราะว่าแบบใหม่ด้วยอะไรเงี้ยอย่างที่เคยบอกว่า
เก่งมากกว่าเก่งมากกว่า
อย่างตอนถ่ายตอนแรกอะผู้กำกับยังบอกว่าวินวินอย่าลืมหายใจ
เอ้าคือเราหายใจเหรอ
คือผมแบบพอ
ค้าง
action แล้วพูดบทแล้วพอ cut
แล้วเขารู้ได้ว่าเรากั้นคือเราหน้าเขียวอย่างเงี้ยเขาเลย
มันจะมีคนที่แบบเหมือนพอแสดงแล้วเหมือนแบบ ไปโฟกัสตรงอื่นหมดจนลืมที่จะหายใจอ่ะ
แล้วกันอยากรู้ว่า character เนี่ยมันต่างจากตัวจริงหรือว่าเหมือนยังไงไหม
ของผมอ่ะ
<laughs>
ก็เป็นไปได้แต่หมายถึงว่าไม่อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกๆเคสอะไรเงี้ยผมมองว่าถ้าวันหนึ่งเราแยกทางกันแต่ถ้าเราเติบโตขึ้นไปแล้วเรายังโตไปในแบบว่ายังเหมาะกันอยู่ยังทัศนคติตรงกันชีวิตยังตรงกันอยู่มันก็อาจจะกลับมาก็ได้แต่ว่าถ้าเราโตกันไปแบบคนละทางคนละความคิดคนละไลฟ์สไตล์อะไรเงี้ยโอกาสที่มันจะกลับมาผมก็มองว่ามันก็ไม่ได้น่าจะเกิดขึ้นอะไรเงี้ย
เชื่อครับเชื่อ เพราะว่าผมว่าถ้าเกิดคนสองคนที่เกิดมา พรหมลิขิตคู่กันจริงๆเนี่ยสุดท้ายไม่ว่าจะผ่านอะไรไปแล้วกลับมายังไงสุดท้ายมันก็ต้องคู่กันอยู่ดีครับ เหมือนเรื่องเพราะเราคู่กันโอ้